สาย 4 ไฮโลไฮเทค วันนี้จะมารีวิวน้ำยาฟันชิ่งนะครับ รีวิวจากคนเล่นจริงครับ เล่นทุกวันเลยครับอ้าวลองเขย่าให้ดูหน่อยดิครับ ฟันเบอร์สองครับ ดูนะครับ วิธีการฟันครับ ฟันชิ่งลอยนะครับ อ่า มันก็จะดังเพาะๆเลยนะครับ มาเปิด อ่า เป็นสองนะครับหกสองเอี่ยวนะครับ เปิดแรกครับ ทีนี้จะลองฟันเอาเอาเบอร์ห้าครับเอาเบอร์ห้าครับ อ่า วิธีการลงน้ำยานะครับ ดูนะครับ เออนิดเดียวเองครับ ฟ้าบนะครับอ่าฮะ เล่นจริงๆเลยนะครับนะครับ สมมติว่าก็แทงต่ำแล้วก็ฟันเบอร์ห้าฟันฟันมาสองมิดเลยครับ กินหมูครับ กินหมู ฟันสองมิดเลย อ่า เปิดนะครับ อ่า ก็มีห้านะครับห้าสี่สองครับ อ่า อย่างนี้ก็พอไปได้ครับอ่านี่จะฟันเบอร์หกให้ดูอีก ฟันเบอร์หกครับ อ่า ฟันวิธีฟันนะครับ น้ำยาตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เพิ่งผสมเสร็จวันนี้เลยครับ อ่าตัวนี้ค่อยไปหน่อยค่อยไปหน่อยก็ไปน่าจะไปไปนะครับ เป็นหกสี่สองนะครับ อ้าวลองลองฟันลองฟันมิดเดียวดูดิเจ้านายอ้าวลองลองฟันมิดเดียวดิลองเอาออกมาลองฟันมิดเดียวดิเอาเดี๋ยวฟันให้ดู ฟันมิดเดียว ฟันมิดเดียวนะครับ อ่านะครับ อ่าไอ้ฟันไอ้ฟันเบอร์หกนะครับอ่าดูนะครับ ฟันเบอร์หกครับ นะ เอ่อไม่ต้องปิดก็ได้เขย่าปั๊บอ่า เบอร์หกนะครับอ่าอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะอยู่ได้อีกทีนึงว่าไอ้น่าอยู่ได้สองทีครับสองทีสามทีได้ครับ อ่า ได้สองทีสามทีได้ครับ อืมน้ำยาเราดีมาก ตัวนี้ดีมากครับผสม อ่าทีนี้